หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมะเส ตังโคปนาภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาตี เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิคีติงกโรมะเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกามรังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเศียรเกล้า Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena ยัง ปุญญัง pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โย มัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล้าว Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane.
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมัง เม vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภควะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุนโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโทอริยปุคละสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมาริยานาคนังสุสุทัง ข้าพระเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานีนังสารนังเคมามุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป